ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะ
ผมไม่รู้จักผลงานของคุณทั้งคู่เลยจนมีครั้งวันหนึ่งผมถ่ายสี่ต่อสี่แล้วผมเดินลงมาแล้วผมออกจากตึกไม่ได้เพราะว่าแฟนคลับแน่นไปหมด แล้วผมก็ถามว่าใครครับนุ๊กปายแล้วผมก็เจอคุณครั้งแรกที่นั่นจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้จำได้
เออ
นั่นแหละแล้วเป็นวันนั้นเป็นวันที่ผมเกิดคำถามนี้ฉันพลาดอะไรไป เขาเป็นใครทำไมแฟนคลับเขาเยอะขนาดนี้
พี่ พี่ไปอยู่อีกโลกหนึ่งมา
แล้วฉันก็เลยเรียกได้ว่าไปศึกษาเรื่องราวของเขาทั้งคู่เลย
ครับ
นะฮะว่าทำไมคนถึงจิ้นพวกคุณเริ่มต้นจากนุกนุกเป็นศิลปินในค่ายสิงห์มิวสิกก่อน
อืม
ใช่ครับ
นะฮะน้องปายตอนนั้นเป็นทีมงาน
แล้วไป
เป็นทีมงานครับพนักงาน
ดูแลนุก
เป็นคนดูแลศิลปินใช่ครับ
เป็นคนดูแลศิลปิน
อ่า
เขาก็ไปดูแลผมเหมือนกัน
ไปดูแลคุณ
เออ
ใช่ครับ
และเริ่มจากว่าคุณสองคนก็คือหยอกล้อกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
ก็คือ TikTok อะเนาะ
ผ่านทาง TikTok
อ๋อ
แล้วคนเห็นคนก็รู้สึกคู่คู่นี้รักชอบนี่คุณอยู่ด้วยกันจิ้นกัน
ยังยังคืนคืนแรกคืนแรกเขาเขามีมีมีหลายคอมเมนต์อยู่
ค่ะ
แซว
ผู้ชายอะไรวะ ผู้ชายอะไรวะคู่กับทอมอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
นี่คือคืนแรก
อ่าคือแรก
ความสงสัยของเขาเออ
คืนแรก ก็ ยังมีเป็นมันเป็นความสงสัยมันได้เหรอวะอะไรประมาณนี้
เออ
ไม่แต่คือคุณคุณหยอกล้อเป็นแบบเซลล์กันถูก
มันได้ไหมเนี่ยทำไม
ใช่
ป่ะ
ก็ปกติ
เออ
ทั้งหน้ากล้องก็เป็นอย่างนั้นหลังกล้องก็เป็นอย่างนั้น
หลังกล้องก็เป็นอย่างนั้น
ก็คือเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับวันนั้นก็เลยถ่ายถ่ายกวนไปไง
เพราะ
แล้วหลังจากนั้นไม่เชื่อพัฒนามากลายเป็นว่ามีฐานแฟนคลับแล้วก็ทำให้คุณกลายเป็นคู่จิ้นนุกปายซึ่งบอกได้เลยคุณผู้ชมฮะเขาโด่งดังมากจริงจากทีมงาน กลายเป็นศิลปินและมีเพลงคู่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ถูกไหมชื่อเพลงรักนะตะวัน
รักนะตะวัน
ตะวัน
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมฮะเพลงนี้ยอดวิวกำลังทะยานเข้าสู่ร้อยล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ไม่เคยถามแฟนคลับไหมว่าเอ๊ะชอบอะไรในความเป็นนุกปาย
คือจริงๆจริงๆไม่เคยถามแต่ว่าสัมผัสได้ว่าเขาเขาชอบการเป็นธรรมชาติ
ใช่ความเป็นธรรมชาติที่ที่พวกเราเป็นในชีวิตประจำวันไม่ว่าเราจะไปกินไปเที่ยวไปเล่นอะไรพวกนี้มันเป็น
เออ เออ
เราไม่เคยเฟก
เออไม่ไม่ไม่ได้เฟก
ใช่
เออแย่
ขึ้นมา
ตัวตนของพวกคุณ
กันบ้างทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คิดคิดอยากจะถ่ายก็นุกก็จะเอามือถือขึ้นมาถ่ายเลย
ใช่ครับไม่ได้นัดกัน
โดยที่ไม่ไม่ได้บอกกันอะไรประมาณ
เออแต่ข่าวสำคัญเลยคือการประกาศเลิกเป็นคู่จิ้นของคุณทั้งคู่
ครับ
เรียกว่าลดสถานะ
ใช่ลด ลดสถานะ
จากคู่จิ้นเป็น
จาก
จากคู่จิ้นเป็น
บัดดี้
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 อืม
เพราะว่าอยากจะรับงานได้มากขึ้นเพราะไม่งั้นต้องแพ็คตลอดเลย
ใช่ครับมันมัน
อ่า
ตลอดเพราะว่าบางบางงานที่เราไปอย่างเงี้ยสมมติปายได้รับบทเป็นพระเอก
แล้ว เออ
แล้วก็มีนางเอกนุกได้เป็นพระเอกมีนางเอกเขาก็จะถามมาเออทำไมนุกไม่มาด้วย
เออ อืม
ถ้าสมมุตินุกไปนุกไปแสดงหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วคราวนี้ทำไม
ทำไมไม่มีปาย
ทำไมไม่มีปายอ่ะ
เอ่อทำไมไม่ไป
ใช่
ไปไม่ได้ไปเราก็
พอปายไปเล่นก็ทำไมไม่มีนุก
อ่
ใช่
ทุก
า
ครับ
เอ
คนจะไม่ได้เติบโตทุกคนจะไม่
ใช่
อ
ได้ไปทำบางสิ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากทำ
ใช่
ลองเปิดใจ
เฉพาะตัวของเรา
ให้กับความสามารถด้านอื่นของเราบ้าง
แต่หลังจากประกาศไปปรากฏว่าแฟนคลับก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่ ไม่เสื่อมคลายล่าสุดงานรับปริญญาใครฮะใครรับ
ปาย
บาย
ปริญญา
ไป
บายครับ
ปาย
ไปครับ
พี่ได้ยินมาว่าแฟนคลับเนี่ย มอบเงินให้หลักล้านอันนี้จริงไหมฮะ
ก็ เกือบถึงครับถึงถึงอยู่
เฮ้ยได้ได้ได้หลัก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 ล้านเลยเหรอ
หลักล้าน เอ้ย
ห้าร้อยดิ
แหม
ได้คือกันไหม
ไม่ต้องไปขอแบ่งเขาล่าสุดคุณวันเกิดผมว่าคุณก็ได้เยอะเหมือนกันหลัก
อ่า
ครับ
ล้านด้วยของคุณอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
นั่นไง
แน่นะโห
นี่ฮะ
ฮะ
นี่ฮะ ต้องถ่ายกล้องแบบว่าพาโนรามานะยาวๆเพราะไม่งั้นเก็บไม่หมด
ใช่
ใช่ใช่ครับ
นะ
เห็นบอกว่านุกนุกกับปายนี่ก็คือเหมือนกับว่ารักแล้วก็เทิดทูนแฟนคลับมากอืม
ใช่ครับ
กับคุณแฟนคลับมีความหมายยังไงกับคุณบ้างครับ